สวัสดีครับพบกับรายการ True Moment นะครับ รายการที่จะติดตามพวกเราทั้ง สิบสอง คน ส่งภาษาไปไปทุกที่ทุกโมเมนต์ทุกเวลาทุกนาที ทุกวินาทีครับ ขอบคุณครับ
อย่าแกะสิวแบบผมนะครับ
อร่อยมากครับมื้อเช้า เพียบพอกินเพียบเลยครับ กินไม่หมดเลยครับเนี่ย เยอะมาก หมูย่าง แซ่บมากครับ
กินโจ๊กครับ เด็กอ่อนฟันแท้ยังไม่ขึ้น
หากความจริงที่เจอมันแล้วร้ายแค่ไหน ตรงนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
ไอ้เวอร์สองอะจำไม่ได้
ฉันรักได้เพียงแค่เธอ จะไม่ขอพรใดๆ แค่ทุกครั้งที่ลืมตา
แค่ทุกครั้งที่ลืมตา
ไม่ใช่แค่ความ
ฝันหัดร้องเพลงที่จะไป ร้องที่ฟิวเจอร์พาร์คอยู่ครับ จริงๆมันไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบทำความคุ้นเคยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า น้องเราก็เดินสายทุกวัน ก็เลยต้องเอาเวลาอย่างเงี้ยมาแบบ นั่งซ้อมอะไรเงี้ยครับ
จอยครับวันนี้จะไปไหนกันบ้างครับ
คะวันนี้เราจะไปขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดตลอดเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ทำเป็นหน้าคอมลำตำเลย
โอ้ยลั่นเราจะไปหาของกิน
เราจะมาแต่งตัวต่างหากล่ะชอบกล่าวหา
กินจอยหิวอีกแล้ว
น้ำตา
เราจะไปหาขนมกิน
ระวังตัวให้ดี
ทำไมจ๊ะ
ไม่จอยไม่ได้กินข้าวเลย
ไอ้มันเป็นแบบ
มันเป็นเจลา
เจลเจลาตินแนนค่ะ
มันไม่ใช่ มันไม่นับว่าเป็นอะไรเลยทั้งนั้นเนาะ มันมันเป็นอาหาร มันไม่ใช่อาหารด้วยซ้ำเป็นแบบ
ไม่มันทำให้อิ่มใช่ป่ะ
ฮะ
เราเราเขาพวกเขาจะกินแบบนี้
เนี่ยอืมพี่ต้น อือพี่ต้นเลย กินหมูกรอบเต็มเลย ไปทำผมดีกว่า
ไม่ทำผม
จะเสีย picture เสีย picture
เสีย picture
ค่ะแต่ตอนกิน
ตอนนี้เขากำลังเงิน
ตอนนี้เรา
หาแต่งหน้าแต่งตาครับเฮ็ดผมครับ
ตอนนี้เรากำลัง
ผมครับ
ตอนนี้ผมแต่งหน้าแล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้ว อันนี้บ่แต่งครับไปหน้าสดเลย
ดูดี
อย่าถอดแว่นนะครับขอร้องครับ
อย่าถอดแว่นนะครับ
ตอนนี้กำลังหล่อแล้วครับอย่าแหลม
หมายอะไรใครให้มา
แฟนผมเองครับ ชื่อว่าไทวีหนึ่ง ไทวีหนึ่งให้มาครับไทวีหนึ่ง ของเล่นใหม่ของไทวีหนึ่ง
มีไฟด้วย
หยอดเหรียญนะครับ
ถ้ากดดีๆมันจะมีไฟนะพี่ลองไปกดดูลองไปกดดูที่แหวนที่แหวนมีไฟ รอไหมพี่
ณเดชน์ครับณเดชน์ก็สู้เขาไม่ได้ครับ
จะเซ็ตไหมผม
ใครสู้กันไม่ได้ไม่เซ็ตไป <laughs> ล้อเล่น เซ็ตพี่เซ็ตเซ็ตเซ็ตให้เหมือนทรงณเดชน์
ขนาดขนาดไม่เซ็ตนะเนี่ยยังหล่อ
ที่มันเป๋ขึ้นมาเป็นซ้ายอย่างเงี้ย
ฟ้าโรดฟ้าโรด
แล้วเราเพลงหลัง
สวัสดีครับ
กับแปลงร่างกับแปลงร่างณเดชน์ แน่นอน ซูมมาตรงนี้ ซูมมาตรงนี้ ความโค้ง ดูหลังอูฐ
เจอกันพี่
ไม่ไปเรียนเหรอ
บ๊ายบายครับ
เฟรมครับ น้องเฟรมครับ
เป็นเซเลบใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นที่เขาใส่สายตา
หล่อนะ
เชิญครับเชิญ
เซเลบมากอ่ะ ได้กินกุนเชียงแล้วพอป่ะ
ไปไป
สวัสดีโอ๊ยกินรถมาก
ครับตอนนี้ก็หนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะครับก็ เดี๋ยวจะไปเข้าไปข้างในกันนะครับแล้วก็เจอกันนะฮะ
ครับผมตอนนี้พวกเราสามคนก็กำลังรอเข้ารายการ
ซูเปอร์บันเทิง
ค่ะ ที่ เอส ที วี นะคะ
ใช่แล้วตอนนี้ยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะครับหน้าแต่ละคน
ไม่ตื่นเต้นค่ะ
ไม่ตื่นเต้นแต่ตื่น
ขอตอนนี้ตื่นนอนก่อนค่ะ
เดี๋ยวเชิญในสักครู่นะคะ แต่ก็เป็นประเด็นทั่วๆไปนั่นแหละมีเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ออกจากบ้านมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รอมานานรอกันมาหลายสัปดาห์เลยนะคะ
ใช่ครับ
ต้อนรับน้องๆ เอ เอส นะคะฝากยังก็ฝากเชียร์พวกเรานะคะ ว่าจะมีงานอะไรจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ
ใน Twitter ของพวกเราเองนะครับ ก็ติดตามได้เพราะว่าถ้า follow ไปคนหนึ่งแล้วก็ต้อง follow ที่เหลือด้วยนะครับ
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะคะ ขอให้เจริญเจริญโชคดี ไม่ใช่ค่ะ ดานดานดอนสอน acting สอนอะไร สวัสดีค่ะ
นี่เด็กชื่อเด็กชาย Tao เอ๋อ
อยู่ไหนคะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนคะน้อง
พ่อแม่ไม่รู้ พ่อแม่เข้าบ้านแม่แม่
สงสัยจะต้องประกาศแล้ว
ผู้ปกครองของเด็กชาย Tao เอ๋อ
ชายที่ใส่เสื้อ สูทสีน้ำเงินกางเกงสีน้ำเงินตรงไหนวะ สูงร้อยกว่ากว่า
ร้อยกว่า
สีน้ำตาล
เออขอโทษนะคะ มีงานประชุมข้างนอก
เชิญข้างหน้าดีกว่าครับ ประชุม
ครับก็วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับก็ได้มาให้สัมภาษณ์กับพี่ที่รายการ
ซุปเปอร์บันเทิงก็ฝากผลงานพวกเราด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะข้ามฟากไปค่ะ ไปอีกที่หนึ่ง
เพื่อไปประชุมโรงเรียนของเราค่ะ
เขาถามว่าเริ่มขับรถตอนไหน ใครเป็นคนสอนก็ขับไม่เป็นครับก็เลยเขียนว่าตอนนี้ยังขับรถไม่เป็นครับ รถคันแรกในชีวิตยี่ห้ออะไร ตอนนี้ยังไม่มีรถครับแต่อยากได้ คูโบต้าครับ สตาร์ทมือพี่รุ่นสตาร์ทมือ
แต่รอบการหักคะแนนจุดพิเศษอีกสิบคะแนนค่ะ
คิดยังไงกับ
ตุ๊กตาหน้ารถนี่หมายถึงยังไงพี่
ก็คนที่มานั่ง
นั่งข้างๆใช่ไหม
โดราเอมอนพี่เชื่อผม
แล้วพี่จะปลอดภัย เซเลอร์มูนก็ได้
พี่ผมเกิดไม่ทันโทษที
ผมเขียนดาราผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักไม่ได้เจาะจงมิยาบิ เฮ้ยเราเล่นแล้วถ่ายทำไมพี่
ของไทยเป็น
เอาผมไหมพี่
ดาราแถวญี่ปุ่น
พี่ไทยหนูรู้พี่พี่ไทยเขียนอ้อยใช่ไหม
อ้อยไหน
เอาอีก อ๋อจอยพี่ณเดชน์พี่แจ๊ค เอฟ สี่ พี่โอโดปกรณ์ลามพี่เคนธีรเดช
พี่โน้ตอุดมได้ไหมคะ
เออคือเยอะหนูกำลังนั่งคิดต่อค่ะว่าจะใครอีกดี
ไม่เขียนอะไรหลายคนเลยเหรอ
อ๋อของหนูเป็นรถบรรทุกอะค่ะก็เลยเขียนได้หลายคน
ใช่หนูก็รถหนูกระบะขนไว้ท้ายรถได้
ปลา
พริกน้ำปลาค่ะพี่ใช่ไหม
ถ้าตามตามเขาเรียกอะไรนะตาม
พี่ไม่
ตลาดภาษาไทยต้องเรียกน้ำปลาพริก
เห็นไหมเป๊ะ
ไม่จริงค่ะ มันยังต้องเป็นพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาค่ะ
น้ำปลาหวาน
พริกน้ำปลาครับพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาบ้านผมเรียกพริกน้ำปลาหมดเลย มีผลงานอะไรก็ช่วยโปรโมท
ค่ะ
สวัสดี
เจอกันนะคะพี่
สวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีครับพี่ตากล้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ดูดูดูไทยค่ะไทยหล่อมาก เบาเบาเบาโอ้โหดูดูดูเดี๋ยวพ่อณเดชน์ใหญ่
พี่พี่เขาขอถ่ายรูปนะครับตอนแรกรู้สึกถามว่ารู้สึกไงก็ชินแล้วครับนิตยสารแบบที่แฟชั่นก็ถ่ายมาเยอะก็เลย
เขาติดต่อมาแล้วเหรอ
จะติดต่อไป
ติดต่อไป จะติดต่อไป
ครับ เป็นไงบ้างครับลีลาการโพสต์
ที่สุด
จริงไหมครับ
ที่สุด
ใช่ไหม
เป๊ะมาก
หอมมาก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 เหมือนที่แกพูดอะสูบมากสูบมาก
สูบมากก็หนูสูบมากสูบมาก พอพอจอยพูดว่ากินน้อยจะตายปุ๊บก็จะตัดภาพ ตัดภาพต่างๆที่จอยกิน
แหมดูละเอียดนะ
แน่
แน่ดูโมเมนต์ไง
แน่
โอ้ my god
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม
เอาขึ้นไป
จะกลัวกล้องกันขนาดนี้
พี่
ถ่ายตั้งนานแล้วอ่ะ
อย่าพูดออกมาบางคำที่มันทำลายหัวใจช้าๆมันแปลว่าเธอจะไปไม่คืนกลับมา
อ้าวโหลดไม่เสร็จขอบคุณนะ
เท่าไหร่คะ
สามสามถุงสามถุง
สามถุง
สองก็ได้อะ
มีแบงค์ห้าร้อยอ่ะ
สามก็ได้มีตั้งหลายคน
เออสามถุง
เท่าไหร่คะ
เอากี่ถุง
ไม่ถุงละยี่สิบ
สามถุงละยี่สิบสามถุง
สามถุงสี่สิบได้ไหมคะ
พี่แพรวกินเจไม่ใช่เหรอ
กล้วยได้
เฮ้ยกล้วยกินทำไม
เฮ้ยกำลังร้อนเลยอ่ะ ไม่ได้เลยค่ะ
มันเดินร้อน อากาศมันร้อน
ร้อนเลยอ่ะเฮ้ยมันร้อนจริงๆคุณทอด
ไม่มันร้อนนี่อากาศมันร้อน
เฮ้ยมันห้อยมันห้อยมันห้อย
ทายค่ะเพื่อนทายทายทาย
เฮ้ยโอ้พี่นาเล่
อันนี้แป้งน้อยแป้งน้อย
พี่กรอบนอกนุ่มในกำลังร้อนๆเลย
เออมันแบ่งเป็นสอง
นี่คือพักกลางวันค่ะ ข้าวกะเพราไข่ดาวกะเพราหมูสับไข่ดาวเผ็ด แล้วก็มีน้ำปลาเอ้ยพริกน้ำปลาเอ้ยพริกน้ำปลา
เดินไปเดินมา
พริกน้ำปลาน้ำปลาพริกน้ำปลาพริกพริกน้ำปลา ไอ้สับสนสับสนเหมือนกันค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ราด
These days I hiding in my